สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องกินเต็มสปอยหนังนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีหนังมาสปอยเพื่อนได้รับชมรับฟังกันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าร่างทรงนะครับซึ่งภาพยนตร์เนี่ยก็เพิ่งเข้าฉายไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาที่ผ่านมานี่เอง หลายๆคนเนี่ยก็คงไม่มีใครหรอกครับที่ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เนาะเพราะว่ากำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยครับเนื้อหานะครับก็จะสปอยหนังทั้งเรื่องเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับผมก็แนะนำให้ไปดูมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาฟังสปอยนะครับผมตัวหนังเนี่ยครับก็จะประมาณว่าเป็นการถ่ายทำสารคดีนะครับซึ่งหนังเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์ร่างทรงทั่วประเทศไทยจนผู้กำกับเนี่ยเลือกที่จะติดตามชีวิตร่างทรงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าป้านิ่มซึ่งป้านิ่มเนี่ยก็เป็นร่างทรงย่าบาหยันที่ได้รับความนับถือมากในหมู่บ้านป้านิ่มเล่าให้ฟังว่าชาวบ้านแถวเนี้ยมีความเชื่อว่าผีเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทั้งป่าทั้งเขาทุ่งนาที่สาธารณะป้านิ่มเล่าเรื่องการทรงเจ้าของเธอให้ฟังว่าตระกูลเธอเข้าทรงย่าบาหยันตั้งแต่เธอเป็นเด็กแล้วตอนแรกย่าบาหยันเนี่ยจะเข้าร่างทรงป้าน้อยซึ่งเป็นพี่สาวของป้านิ่มแต่ป้าน้อยเนี่ยไม่ยอมรับย่าบาหยันป้านิ่มจึงได้รับเอาไว้แทนเพราะตอนนั้นเนี่ยป้านิ่มป่วยบ่อยจึงขอให้ย่าบาหยันช่วยซึ่งก็มีแค่หญิงสาวในตระกูลนะครับที่สามารถเข้าทรงได้หลังจากนั้นเนี่ยป้านิ่มก็ได้นำทีมงานเนี่ยไปถ่ายงานศพของป้าน้อยซึ่งป้าน้อยเนี่ยมีลูกชายชื่อแม็กและมีลูกสาวชื่อมิงซึ่งแม็กเนี่ยก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำซึ่งในงานศพป้านิ่มเล่าให้ฟังว่าผู้ชายในตระกูลของเธอเนี่ยมักจะตายเร็วจนเมื่อเสร็จพิธีศพคนที่นั่งเฝ้าศพเนี่ยก็นั่งเล่นการพนันกันอยู่ดีๆและอยู่ดีๆเนี่ยมิงก็ได้อาละวาดขึ้นมาเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาด่าเธอแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนมาด่าเธอนะครับแต่เรื่องเนี่ยก็ได้ไกล่เกลี่ยกันได้ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับป้านิ่มเนี่ยจึงเดินทางมาส่งนิดซึ่งเป็นพี่ชายของเธอและแป้งภรรยาของมานิดและหลังจากนั้นป้านิ่มเนี่ยก็จะเข้ามุ้งนอนเธอเห็นมิงเนี่ยมองไปทางหนึ่งเมื่อป้านิ่มมองตามไปพบว่ามียายแก่คนหนึ่งมองมาที่มิงยายแก่เดินจากไปมิงจึงเข้านอนเช้าวันรุ่งขึ้นมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแบกศพเข้ามาในวัดป้านิ่มเนี่ยจึงถามคนแถวนั้นว่าใครตายเหรอเธอจะได้รับคำตอบว่าผู้ตายเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้วัดแต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเธอถึงได้ตายเมื่อป้านิ่มมองไปที่มิงเธอก็รู้สึกเหมือนว่ามิงเนี่ยมีอาการแปลกๆและอยู่ดีๆเนี่ยมิงก็มีอาการตัวชักกระตุกแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนักหลังจากพิธีศพป้านิ่มก็ได้ไปบ้านป้าน้อยแล้วก็เข้าไปที่ห้องมิงเธอค้นคว้าห้องมิงไปทั่วจนพบกับบางอย่างเมื่อป้าน้อยเห็นสิ่งนั้นเธอจึงไล่ป้านิ่มออกไปทีมงานจึงถามป้านิ่มว่าของสิ่งนั้นคืออะไรป้านิ่มจึงบอกว่าเอาไว้ใช้กันผีและต่อมาผู้กำกับเนี่ยจึงได้ตามถ่ายมิงซึ่งในระหว่างที่ถ่ายอยู่นั้นมิงชี้ให้ทีมงานดูใครบางคนที่มองมาทางพวกเขาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากผู้กำกับเนี่ยตามถ่ายมิงต่อมิงจึงเล่าให้ฟังว่าเธอทำงานเป็นพนักงานในกรมจัดหางานซึ่งเธอก็ใช้ชีวิตธรรมดาตื่นเช้าขึ้นมาทำงานเย็นก็กลับบ้านทีมงานจึงได้ไปสัมภาษณ์ป้าน้อยป้าน้อยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ยาบาหยันจะเข้าร่างเธอเนี่ยเธอมีอาการปวดหัวอย่างมากและเมนเธอเนี่ยก็ไม่มาถึง5 เดือนแต่เธอเนี่ยก็ไม่อยากที่จะเป็นร่างทรงนะครับและก็จึงมีน้าคนหนึ่งเนี่ยแนะนำเธอว่าให้เธอเนี่ยหันไปนับถือศาสนาคริสต์ป้านิ่มเนี่ยจึงได้มารับแทนเธอไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับป้านิ่มเนี่ยก็ได้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับซึ่งเธอก็มีอาการปวดหัวและก็ป่วยนะครับและป้านิ่มเนี่ยครับก็ได้มารับขันเป็นร่างทรงแทนป้าน้อยนะครับและเธอเนี่ยก็หายจากอาการป่วยเลยนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทีมงานก็ถามว่าถ้าย่าบาหยันย้ายมาเข้าร่างมิ้งเนี่ยจะทำยังไงป้าน้อยโมโหและก็ไม่ให้สัมภาษณ์ต่อหนังเนี่ยก็ตามไปถ่ายมิ้งต่อมิ้งไปเที่ยวกับเพื่อนที่ชื่อว่าลิซ่าลิซ่าเนี่ยเล่าให้ทีมงานฟังว่าบางครั้งเนี่ยมิ้งก็ทำตัวแปลกๆบางทีเธอก็ทำตัวเด็กแล้วก็ทำตาขวางใส่ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็ให้ดูคลิปเป็นหลักฐานคืนนั้นเนี่ยมิ้งกินเหล้าเมาและไปนอนอยู่ในสำนักงานจัดหางานเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จึงมาปลุกเธอทันใดนั้นมิงพบว่าตนเองเนี่ยมีเลือดเมนไหลออกมาเป็นจำนวนมากเธอจึงไปล้างและหลังจากวันนั้นเนี่ยอาการมิงก็เริ่มทรุดลงเรื่อยๆจนป้าน้อยเนี่ยคิดที่จะเป็นห่วงป้าน้อยเนี่ยจึงไปปรึกษากับมานิตมานิตเนี่ยบอกว่าอาการแบบนี้เหมือนตอนที่ย่าบาหยันจะเข้าร่างเธอเลย มิงยังคงมีอาการประหลาดแบบนี้ต่อไปทีมงานจึงได้นำคลิปทั้งหมดเนี่ยให้ป้านิ่มดูป้านิ่มจึงไปบ้านป้าน้อยและบอกให้ป้าน้อยเนี่ยไปหาสร้อยข้อมือเธอที่ชั้น2ให้หน่อยเมื่อป้าน้อยขึ้นไปชั้น2แล้วป้านิ่มเนี่ยก็รีบเข้าไปหามิงและถามมิงว่ามิงมีอาการเห็นแบบว่าฝันแปลกๆหรือว่าได้ยินเสียงแปลกๆไหมมิงก็ยังไม่ทันตอบป้าน้อยก็ลงมาเห็นเธอจึงไล่ป้านิ่มออกไปซึ่งก็เหมือนกับว่าป้าน้อยเนี่ยครับเขาไม่อยากที่จะให้มิงเป็นร่างทรงแล้วก็ไม่อยากให้ป้านิ่มเนี่ยมายุ่งกันมากนะเพราะว่าป้าน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะถูกกับป้านิ่มสักเท่าไหร่นะครับซึ่งสองพี่น้องเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยลงรอยกันนะมิงเนี่ยก็อาการไม่ดีขึ้นจนป้าน้อยเนี่ยนำมิงไปรักษาอาการของมิงเนี่ยกระทบถึงการทำงานของเธอมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผู้อำนวยการเรียกมิงเข้ามาคุยแล้วผู้จัดการเนี่ยก็ได้เปิดคลิปในสิ่งที่มิงทำให้ดูนะครับเพราะว่ามิงเนี่ยได้พาผู้ชายนะครับมามีอะไรกันในที่ทำงานนะครับในตอนกลางคืนที่เธอเมาเหล้าในคืนนั้นเองมิงก็ได้ไปเข้าร่วมงานขบวนคริสต์มาสซึ่งเธอเนี่ยแต่งชุดนางฟ้าระหว่างที่อยู่ในขบวนเนี่ยมิงก็เกิดอาการประหลาดขว้างสิ่งของใส่ผู้คนในงานป้านิ่มจึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างมากวันต่อมาเนี่ยมิงไปทำงานตามปกติแต่ผู้อำนวยการเนี่ยก็ไล่มิงออกมาเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไล่มิงออกไปตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่ว่าเหมือนมิงเนี่ยจะยังสับสนอยู่นะครับว่าตัวเองเนี่ยยังทำงานอยู่ จนมาวันหนึ่งเนี่ยป้าน้อยเนี่ยก็ได้เรียกมิงที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมตอบสักทีป้าน้อยเนี่ยจึงได้พังประตูเข้าไปแล้วพบว่ามิงเนี่ยกำลังกรีดข้อมือตนเองป้าน้อยเนี่ยจึงรีบนำมิงไปส่งที่โรงพยาบาลป้านิ่มเนี่ยจึงไปเยี่ยมมิงที่โรงพยาบาลป้าน้อยบอกว่าเธอจะให้มิงรับขันเป็นร่างทรงย่าบายันเหรอเพราะเธอเนี่ยไม่อยากให้ลูกสาวเป็นแบบนี้ป้านิ่มบอกว่าเธอให้มิงรับขันไม่ได้เพราะเธอไม่รู้ว่าอะไรที่อยู่ในตัวมิงป้านิ่มเนี่ยจึงได้ให้มานิดกลับบ้านมากับเธอป้านิ่มเนี่ยเข้าไปสำรวจห้องของแม็กเธอจึงถามมานิดว่าแม็กตายเพราะอะไร มานิดก็ตอบว่าใครๆก็รู้นะว่าแม็กเนี่ยตายเพราะมอเตอร์ไซค์คว่ำป้านิ่มจึงเค้นความจริงจนมานิดพูดออกมาว่าแม็กเนี่ยผูกคอตายและอยู่ดีนะครับป้านิ่มเนี่ยก็สงสัยว่าแม็กกับมิงเนี่ยเขาเนี่ยครับผิดผีกันนะครับหรือว่าแอบมีอะไรกันนะครับซึ่งพี่น้องกันเนี่ยมีอะไรกันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับและต่อมาเนี่ยป้านิ่มจึงเดินทางไปที่ที่แม็กผูกคอตายและก็ทำพิธี ระหว่างนั้นเนี่ยป้าน้อยและมานิดเนี่ยก็นำมิ้งมาหาร่างทรงที่สำนักหนึ่งระหว่างที่มิ้งจะรับขันนั้นป้านิ่มเนี่ยรีบปัดพานขันออกแล้วบอกว่าจะให้มิ้งรับขันมั่วๆแบบนี้ไม่ได้ทันใดนั้นมิ้งคว้าสิ่งของฟาดไปที่หัวป้าน้อยและมิ้งก็วิ่งหนีไปป้านิ่มพยายามที่จะวิ่งตามแต่ก็ตามไม่ทันเมื่อป้าน้อยฟื้นขึ้นมาป้านิ่มนำป้าน้อยไปทำพิธีขอขมาย่าบาหยันที่รูปปั้นซึ่งการกระทำพิธีนี้ป้าน้อยเนี่ยต้องเคารพย่าบาหยันด้วยใจจริงเมื่อเสร็จพิธีป้านิ่มเนี่ยไปหาป้าน้อยและเข้าไปที่ห้องของมิ้งป้านิ่มบอกทุกคนว่าให้ทุกคนเนี่ยหาของต่ำมาวางไว้ที่กลางห้องซึ่งก็พบของหลายอย่างเลยนะซึ่งมิ้งเนี่ยเขาเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเขาก็จะเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เขาเจอเนี่ยนำมาไว้ในห้องซึ่งในระหว่างนี้นะครับมิ้งเนี่ยก็ได้หายตัวไปนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ตามหามิ้งกันแต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอซึ่งในระหว่างที่มิ้งหายตัวไปเนี่ยครับป้านิ่มเนี่ยก็ได้ทำพิธีในที่ที่แม็กผูกคอตายทุกวันจนมีวันหนึ่งเนี่ยป้านิ่มเนี่ยได้ตอกไข่และก็จะได้ไข่แดงทุกครั้งแต่ว่าคราวนี้เมื่อเธอตอกไข่ไข่ออกมาเป็นของเหลวสีดำป้านิ่มเนี่ยจึงได้ขับรถไปที่ทางสามแพร่งและเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าจนเธอเนี่ยเจอโรงงานร้างซึ่งเมื่อเธอได้เข้าไปในโรงงานร้างเนี่ยก็พบป้ายป้ายหนึ่งที่เขียนว่ายะสันเทียซึ่งก็เป็นนามสกุลของป้านิ่มนั่นเองป้านิ่มเนี่ยจึงได้ไปสำรวจในโรงงานจนเธอเนี่ยพบกับมิ้งที่นอนแน่นิ่งอยู่มิ้งเนี่ยจึงได้ถูกนำตัวไปรักษาหลังจากนั้นป้านิ่มเดินทางมาที่รูปปั้นย่าบาหยันทันใดนั้นเธอพบว่ารูปปั้นย่าบาหยันเนี่ยถูกตัดคอทำให้ป้านิ่มเนี่ยเศร้าใจอย่างมากป้านิ่มเนี่ยจึงออกมาดูอาการมิ้งที่มีป้าน้อยและมานิดดูอยู่และเมื่อมิ้งเนี่ยเจอป้านิ่มเธอจึงอาละวาดป้านิ่มเนี่ยสวดบทบางอย่างทำให้มิ้งสงบลงและหลังจากนั้นป้านิ่มป้าน้อยและมานิดก็ได้นำมิ้งเนี่ยมาทำพิธีกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์สันติเมื่ออาจารย์สันติเจอหน้ามิ้งเนี่ยเขาก็บอกทันทีว่าสิ่งที่อยู่ในตัวมันเนี่ยไม่ได้มีแค่วิญญาณเดียวแต่มีหลายๆวิญญาณรวมกันแล้วก็เป็นวิญญาณอาฆาตด้วยป้านิ่มเนี่ยครับจึงได้นำสันติเนี่ยไปที่โรงงานร้างที่พบมิ้งสันติเนี่ยจึงคิดที่จะทำพิธีกรรมที่นี่และสันติกับป้านิ่มเนี่ยก็จะเตรียมทุกๆอย่างเพื่อทำพิธีกรรมซึ่งในระหว่างนั้นนะครับอาจารย์สันติก็จะเล่าให้ฟังว่าโคตรเหง้าของวิโรจน์เนี่ยครับซึ่งวิโรจน์เนี่ยก็เป็นพ่อของมิ้งนะครับซึ่งบรรพบุรุษเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าตัดหัวคนเป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็ได้ทำการฆ่าคนมากมายจึงทำให้วิญญาณเหล่านั้นเนี่ยมีความอาฆาตและลูกหลานของตระกูลเนี่ยก็ทำกรรมไม่หยุดไม่หย่อนจนวิโรจน์เนี่ยได้มาแต่งงานกับป้าน้อยซึ่งป้าน้อยเนี่ยก็เป็นคนที่ปฏิเสธย่าบาหยันจึงทำให้กรรมทุกอย่างเนี่ยมันมาตกอยู่ที่มิ้งซึ่งอาจารย์สันติก็ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับและในระหว่างนั้นเนี่ยครับทีมงานเนี่ยก็ได้แอบติดกล้องเอาไว้เพื่อดูอาการของมิ้งตอนกลางคืนซึ่งมิ้งเนี่ยก็จะมีอาการแปลกๆเดินในลักษณะแปลกๆแล้วก็เปิดตู้เย็นกินของดิบๆทีมงานเนี่ยจึงนำมาให้มานิดและป้าน้อยดูคลิปที่บันทึกไว้ได้มานิดเนี่ยจึงติดกรเพิ่มเพื่อไม่ให้มิ้งเนี่ยออกไปข้างนอกตอนกลางคืนแต่คืนนั้นเองในขณะที่มานิดเข้ามาในบ้านเขาเนี่ยก็พบว่าหม้อเนี่ยวางกลางบ้านเมื่อเปิดหม้อมานิดเนี่ยพบศพหมาที่ถูกต้มไว้เขาจึงเนี่ยไปขอดูที่กล้องกับทีมงานซึ่งทีมงานเนี่ยก็ได้นำกล้องให้ดูแล้วก็พบว่ามิ้งเนี่ยเอาตัวลูกชายของเขาไป มานิดเนี่ยจึงรีบไปห้องนอน แล้วก็พบว่าลูกชายของเขาเนี่ยหายไปจริงๆ มานิดและป้าน้อยและก็แป้งเนี่ยออกตามหาลูกชายจนสุดท้ายเนี่ยมานิดก็พบกับลูกชายกลางป่า มานิดเนี่ยจึงตามหามิ้งต่อ อยู่ดีๆเนี่ยมิ้งก็วิ่งถือมีดเข้ามาจะแทงมานิด แต่ก็โชคดีที่ป้าน้อยและแป้งเนี่ยมาห้ามเอาไว้ทัน เช้าวันต่อมานะครับป้าน้อยเนี่ยก็ไปหาป้านิ่มที่บ้าน แต่เธอเนี่ยโทรไปเท่าไหร่เนี่ยครับก็ไม่มีคนรับสายนะครับได้ยินแต่เสียงมือถือภายในบ้านป้านิ่มเนี่ยจึงขอให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยพังกลอนประตูเข้าไป แล้วเธอก็เห็นของกราบไหว้ย่าบาหยันหล่นกระจัดกระจาย เมื่อเธอเข้าไปในห้องนอนเนี่ยครับเธอก็ได้ไปเห็นกับศพป้านิ่มที่นอนอยู่ทำให้ป้าน้อยเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมาก และเขาก็สันนิษฐานกันนะครับว่าป้านิ่มเนี่ยนอนไหลตายนะครับทำให้ป้าน้อยเนี่ยเสียใจอย่างมาก และหลังจากพิธีศพป้านิ่มเนี่ยสันติเนี่ยจึงได้เริ่มทำพิธีกรรมทันที สันตินำตัวป้าน้อยใส่ผ้าคลุมที่เต็มไปด้วยยันมายังโรงงานร้าง ซึ่งได้จัดเป็นลานพิธีไว้สันติบอกทุกคนว่าห้ามทุกคนเนี่ยออกไปไหนจนกว่าพิธีจะเสร็จ เมื่อเริ่มพิธีสันติเนี่ยก็สวดคาถา จนทำให้ป้าน้อยเนี่ยเลือดออกทั่วร่างกาย แล้วก็อ้วกเป็นของเหลวสีดำใส่ในไหทางด้านแป้งและลูกศิษย์สันติทั้งสองคนเนี่ยก็ได้นั่งเฝ้ามิ้งอยู่ภายในห้อง ซึ่งอาจารย์สันติเนี่ยครับก็ได้สั่งห้ามไว้ว่าห้ามให้มิ้งเนี่ยออกมาจากห้องเด็ดขาดไม่งั้นพิธีกรรมเนี่ยจะไม่เสร็จสิ้นและก็ไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อมิ้งเนี่ยเรียกแป้งให้มาเปิดประตู แต่ลูกศิษย์อาจารย์สันติเนี่ยก็บอกว่าต้องให้พิธีจบก่อนถึงจะสามารถเปิดประตูได้ แต่แป้งเนี่ยอยู่ๆก็ได้ยินเสียงลูกเธอเนี่ยออกมาจากในห้องมิ้ง แล้วลูกชายของแป้งเนี่ยครับก็ดันหายตัวไป และแป้งเนี่ยก็จึงได้ต่อสู้กับลูกศิษย์ของอาจารย์สันตินะครับจนทำให้ลูกศิษย์เนี่ยเสียท่านะครับแล้วก็ทำให้แป้งเนี่ยพังประตูเข้าไปได้ และก็พบว่ามิ้งเนี่ยครับเป็นคนทำเสียงลูกชายของเธอ ซึ่งมิ้งเนี่ยก็ทำเลียนแบบเสียง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลูกชายของเธอเนี่ยครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คือยังนอนอยู่ในห้องเหมือนเดิมนะแต่ว่าเหมือนผีได้เข้าสิงมิ้งเนี่ยกำลังทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาทางออกมาจากที่นี่ให้ได้และเมื่อมิ้งออกมาได้นะครับมิ้งเนี่ยก็ทำการฆ่าแป้งแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์สันติทันที ทางด้านอาจารย์สันติเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็หยิบไหขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่ระเบียง ลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์เป็นอะไร ทันใดนั้นเองอาจารย์สันติเนี่ยก็ชักกระตุกน้ำลายฟูมปากและก็ตกระเบียงตายไปในที่สุด ซึ่งก็น่าจะเกิดจากเหตุที่ว่าพิธียังไม่เสร็จเนี่ยแต่ว่ามิ้งเนี่ยดันออกมาจากห้องได้ก่อน และอยู่ดีๆนะครับป้าน้อยเนี่ยก็ได้สติและบอกให้ลูกศิษย์ที่เหลือเนี่ยจุดธูปคนละ1ดอก และเธอเนี่ยครับก็สวดมนต์ซึ่งป้าน้อยเนี่ยก็ได้บอกว่าย่าบาหยันเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเธอแล้ว เมื่อเธอสวดเสร็จเนี่ยป้าน้อยก็นำธูปของคนทุกคนเนี่ยมาปักคว่ำไว้ในกระถางทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจมาก ซึ่งในการปักธูปกลับหัวเนี่ยครับก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของทางไสยศาสตร์นะครับซึ่งไม่ใช่การกระทำที่ดีนักเพราะถือว่าเป็นการทำร้ายวิญญาณหรือเป็นการทำให้วิญญาณเนี่ยไม่ได้ไปอย่างสงบสุขซึ่งก็ขัดกับทางหลักพระพุทธศาสนานะครับความหมายของการปักธูปกลับหัวเนี่ยก็คือเป็นการทำให้ศพเนี่ยฟื้นคืนชีพเป็นการอัญเชิญวิญญาณเล่ร่อนและก็เป็นการสะกดวิญญาณไม่ให้มาทำร้ายผู้ปักธูปกลับหัวและอีกอย่างนะครับคนที่อยู่ในพิธีกรรมเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สันติเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็มีอาการเหมือนว่ามันโดนผีเข้านะครับแล้วก็ไล่กัดกิน ทุกคนที่อยู่ในงานพิธีนั้นนะครับซึ่งก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตายไปเลยนะครับตัดภาพมาที่พิธีกรรมด้านบนนะครับทันใดนั้นเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์สันติเนี่ยก็ได้เกิดอาการประหลาดเหมือนกันกับข้างล่างเลยนะครับรวมถึงมานิดเนี่ยที่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็กระโดดลงไปที่หน้าต่างจนทำให้มิงเนี่ยมาอยู่ที่งานลานพิธีป้าน้อยเนี่ยก็ได้สวดมนต์เพื่อจัดการมิงแต่มิงเนี่ยก็เรียกเธอว่าแม่แม่ทำให้ป้าน้อยเนี่ยเสียสมาธิมิงเนี่ยจึงเข้าไปบีบคอป้าน้อยและก็ได้น้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาจนในที่สุดเนี่ยป้าน้อยก็ตายนะครับและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นะครับสารคดีเนี่ยได้สัมภาษณ์บทสุดท้ายของป้านิ่มก่อนที่ป้านิ่มจะเสียนะครับซึ่งป้านิ่มเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าย่าบายันเนี่ยอยู่ในตัวเธอหรือไม่แต่เธอเนี่ยมั่นใจว่าย่าบายันเนี่ยมีจริงๆแน่ๆเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องร่างทรงนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ซึ่งในส่วนตัวผมนะครับผมก็ชอบนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกกลัวและก็รู้สึกหลอนแบบไม่กล้าดูคนเดียวเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ